มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำล้นอ่างแก่งเลิงจาน มหาสารคาม หวั่นน้ำท่วมขังซ้ำรอยปี 65 วันที่ 19 กรกฎาคมมีรายงานสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ต้องเฝ้าระวังภายหลังจากที่จังหวัดมหาสารคามนั้นมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน รับน้ำจากฝนที่ตกในพื้นที่และรับน้ำมาจากอ่างเก็บห้วยขะคาง ตำบลโคกก่อ ทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเกินระดับเก็บกักน้ำไหลล้นสปริงเวล และไหลออกที่ฝายน้ำล้นฉุกเฉิน ปัจจุบันระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานมีปริมาณน้ำ 10.881 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ คิดเป็น 135.61% ของปริมาณความจุอ่าง 8.24 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งน้ำได้ไหลล้นสปริงเวย์แล้ว และฝายน้ำล้นฉุกเฉิน จะไหลไปยังประตูระบายน้ำท่าสองคอน ลงสู่แม่น้ำชี โดยทางชลประทานมหาสารคาม ได้นำรถแบ็คโฮมาเร่งกำจัดวัชพืช ที่ขึ้นขวางทางน้ำบริเวณฝายน้ำล้นฉุกเฉิน เพื่อเปิดทางระบายน้ำให้น้ำไหลสะดวกขึ้น ขณะที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานนั้น ก็มีประชาชนเดินทางมาสังเกตการณ์และดูปริมาณน้ำเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเมื่อปี 2565 อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เกิดรอยรั่วทำให้น้ำไหลเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามมาแล้ว ซึ่งชาวบ้านเกรงว่าจะซ้ำรอยในปี 2565 ดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ